What's that? What's the cardboard box doing here? Huh. What's that? Hmm. A cassette player with a tape in it. Shaya? What does that mean?
Snake! I've been waiting for you!
You must be Psycho Mantis, huh?
That's right. I am Psycho Mantis. I can read your mind, Snake. You don't believe me? I will show you.
Hold up! You don't need to do that. I know all your tricks, Psycho Boy. All I need to do is to change my controller slot from the first one to the second one. And now, you can read my mind.
You! You doubt my power! It's useless, Snake. I can read your mind through your original files, just like a scan brain. And now, Snake, it's your time to die!
Whoops. Kuno, you gotta help me! Oh, Snake, are you hurt? Uh, Can you hear that sound, Kuno? Yes. Yeah, that means I'm about to die. Of course I'm hurt. I'm sorry, Snake. I just want to make sure.
A snake? What is that thing behind you?
Shut up! Snake, I think we've got it. What is it, Kuno? Use that cassette player you found on the stage. What's in it is the key to destroy Psycho Mantis. Hmm. I guess I'll try that.
Oh, Snake, it is true power. You cannot defeat me.
That's the thing, Grievous. I know I cannot defeat you, but it's that can.
What are you talking about? What is this? Who the hell is Shaya? I, I cannot read your mind. How is this possible? No, no.
Huh. It really worked. Oh yeah.
ซันชัย ฉันจะปกป้องมนุษยชาติเอง
ไม่เหลือแล้วครับไม่ได้
โอ้โหทีมที่สองก็เอาเรื่องนะฮะกรรมการหนักใจแล้ว
เพื่อช่วยอาเทนา
บาดเจ็บแบบนั้นยังสามารถเอาตัวรอดมาถึงที่นี่ได้ฉันขอชื่นชมนายดราก้อนชิริล ขุนพลมารีเนอร์ ผู้พิทักษ์เสาค้ำมหาสมุทรแอตแลนติกใต้
ดราก้อนมีโล่ที่แข็งแกร่งที่สุดใน แปดสิบแปด หมู่ดาวการโจมตีของนายทำอะไรฉันไม่ได้
นั่นน่ะเหรอ โล่สร้างตำนานที่ว่ากันว่าโดนการโจมตีแบบไหนก็แตกหมด
บ้านะแม้แต่โล่ที่แข็งแกร่งที่สุดของดราก้อนแค่โดนคำพูดใดนั้นเข้านิดหน่อยก็ถึงกับแตกเลยเหรอ
ไอ้โล่ใจสอเอ้ย ฟัง เมโลดี้แห่งความตาย Death End Symphony
อัปลักษณ์นี่มันอะไรกัน แค่ได้ฟังก็รู้สึกทรมานไปถึงต่อมหมวกไต ไม่ไหวทนฟังเสียงนี้ไม่ได้
Death End Symphony คือการโจมตีด้วยเสียงของฉัน
ท่าไม้ตายของดราก้อน หมัดมังกรผงาดเขาโรซัน
อับอายขายขี้หน้าประชาชีนี่เราแพ้เจ้าโรคจิตชอบโชว์หรือเนี่ย
สำเร็จเอาชนะมาริเนอร์ผู้พิทักษ์แห่งเสาแอตแลนติกใต้ได้แล้ว
เฮ้ย ทีมนี้ ทีมนี้เด่นเรื่องเด่นเรื่องสคริปต์
ฉันนี่แหละจะปกป้องโลกนี้เอง ไหนเจ้าบูที่ว่าน่ะ เอ๊ะ จะชัยโย เย่เย่เย่
นี่มันอะไรกัน สัมผัสจิตชั่วร้ายนี่นะ
คุณโกคูช่วยผมด้วยครับ
ฮะ บูในร่างใหม่เหรอ หลบไป ฉันจัดการเอง เจอนี่ รับไป นี่นะ อุ้ยเจ็บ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  พลังยังไม่พอ
เทพเจ้ามังกรคือพลังให้โกคูด้วยครับ
พลังจากคนทั้งโลก
โครโนสพวกแกต้องการให้เรื่องมันเป็นแบบนี้สินะจะยังไงก็ช่างฉันจะช่วยมิสกิออกมาให้ได้ ก กายเวอร์เหรอ
ถูกต้อง นายสิ
เธอเองก็เป็นมนุษย์ไม่ใช่เหรอ
จะเป็นมนุษย์หรือโซวานอยไม่สำคัญ ฉันแข็งแกร่งกว่านาย ความแตกต่างระหว่างฉันกับนายสิ ถึงจะเป็นตัวตัดสิน ชา หมดเวลาเล่นแล้ว นั่นน่ะเหรอความหวังสุดท้ายของนาย ขอโทษด้วยนะ สิ้นสุดกันที
สวัสดีครับผมโค้กเดลิเปอร์นะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกมตู้ในตำนาน วันนี้เราขอเอาเกมเก่ามาเล่นให้ชมกันดีกว่านะครับ Mortal Kombat สอง โอเคเราไปเลือกตัวละครกันดีกว่า ผมขอเลือกเป็นเอลิน่าแล้วกันนะครับ ไปลุยกันดีกว่าครับไปดูว่าเกมเก่ามันจะเป็นยังไงมันจะเก๋าจริงเปล่าจะสนุกไหมไปดูกัน เฮ้ยเจอกับสกอร์เปียนมาถึงก็เจอตัวตึงเลยจะรอดไหมเนี่ย เปิดไป ภาพสมจริงเหมือนคนต่อยกันจริงๆเลยครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เล่นเกมนี้มือไวกันนิดนึงนะครับไม่งั้นกดไม่ทัน ม้วนไปเลยนี่เป็นไงล่ะ ฉากสวยๆนี่ จบราวแรกไปอย่างชิวๆนะครับ สนุกทีบล็อกไม่ทันเจอท่านี้หน่อยเฮ้ยเฮ้ยตีมันนั่นแหละ โดนเองซะแล้วโอ้ย ไม่เป็นไรเรามีบาสนี่เป็นไงล่ะเอามันอีกเออและ ชา
Finish him.
ดูดมันเข้าไปแล้วก็ถุยมันออกมา นี่โอ้โหเกมโหดมากเลยจะติดเหลืองไหมเนี่ย ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าชวนพี่เบย์มาเล่นด้วยดีกว่าครับขอบคุณสำหรับวันนี้ตัดจบแบบละครไทย
นานไหม
สามวันครับ
สามวันมึงวิ่งไม่ถึงสามวิ เอาจริงๆเหรอ คือในในฉากอ่ะอ่ะผมแบบโทษนะหยาบคายในฉากอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ยทำนานสุดเลย แต่คือแบบมึงวิ่งกรรมการหันไปมองมือถือหันมาทียังไม่เห็นเลย แล้วก็ขึ้นมาร้องเพลงนั่งร้องเพลงแล้วขับรถส่งเต้าหู้
ใช่
ยอด
ส่งถึงไหม ส่งถึงไหมครับเต้าหู้
ลงยอดเขาอากินะ
นั่น นั่น ดาวโลกบ้านเกิดของข้า ตอนนี้ข้ากลับมาแล้ว <laughs> ความแค้นนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านปีคราวนี้ จะต้องรู้กันสักที
ตัวข้ามีชื่อว่าซังโกะ ข้าเป็นนักล่าปีศาจและในวันนี้ข้าจะมาจัดการกับเจ้าพวกปีศาจ ข้าได้ยินมาว่าในหมู่บ้านแห่งนี้มีปีศาจออกอาละวาดอยู่มากแต่ข้ายังไม่เห็นเจ้าพวกปีศาจเลยแม้แต่ตัวเดียว
ปีศาจ ปีศาจบุกอาละวาดแล้ว
พวกมันมาแล้วงั้นเหรอไม่ได้การละ น้อยไอ้เจ้าพวกปีศาจต้องเจอนี่หน่อย กระดูกบิน เท่านี้ก็เรียบร้อย
น้อย ใจนักล่าปีศาจบังอาจ
ระวังข้างหลังขอรับ
ยา ยา ยา
ว้า วันนี้นี่แหละ จะเป็นวันที่ข้าซอยไซผู้สง่างามผู้นี้ จะได้ครอบครองผลึกเงินมายา และจะนำพาดาร์คคิงดอมไปสู่ความรุ่งโรจน์เอง
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
อุตะนั่นเสียงใครน่ะ
มนต์แห่งจันทราจงสำแดงฤทธาณบัดนี้ ฉันคือเซเลอร์มูนตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทัณฑ์เอ๊ะว้าย
แกเองเหรอแม่ชาติชนีฉันยืนดูแกแปลงร่างมาตั้งนานแล้วนี่ยะ
น้อยฉันคนนี้จะไม่ยอมให้แกได้ผลึกเงินมายาไปหรอกนะ
หืมหล่อนก็ปรารถนาผลึกเงินมายาด้วยเหมือนกันอย่างนั้นเหรอนี่แน่
ว้าย
เดี๋ยวฉันคนนี้จะส่งแกไปเกิดใหม่ หลังจากนั้น ค่อยตามหาผลึกเงินมายาทีหลังก็ได้ หา ไปคุยกับรากมะม่วง เออ อะไรกันอะโดนอะไรดูไม่ทันอ๋อ ปวดท้องอ๋อ เออ
ขอโทษนะเซเลอร์มูนที่มาช้า เพราะมัวแต่เซ็ตผมอยู่ ขอเสหมวกเสริมความหล่อ อ่าเฮ้ย หล่อบาดใจ
แล้วจะเซ็ตผมทำไมก็ใส่หมวกทับอยู่ดีนี่โอ้ลืมสลบอยู่
สถานการณ์ตอนนี้ดูท่าจะไม่ค่อยดีเราถอยไปตั้งหลักกันก่อนดีกว่า พลังแสงระเบิดทักซิโด เย้
เออ เชอะ นางชาชนีแกหนีไปได้อย่างนั้นเหรอ ไว้คราวหน้า ฉันคนนี้จะจัดการหล่อนให้ได้เลยเฮ้ยเชอะจำไว้เฮ้ย
คาเมนไรเดอร์ วี สาม เข้ามาเลยฮัสมิจากัว วี สาม รีวอฟดับเบิลคิก วี สาม
ฉันมิมี่แล้วก็นี่คือ วันนี้เราสองคนจะมาส่งพลังให้กับทุกคนผ่านบทเพลงที่มีชื่อว่า ขอบคุณค่ะ
นี้ก็หายห่วงเรื่องกินไปอีกสักพักแล้วนะ เนี่ยอะไรล่ะเนี่ย งานท้าประลองยอดฝีมือประจำเมืองดุกดิกาของท่านเบริมูลค่ามากกว่า ห้าสิบโกงั้นเหรอ เยอะขนาดนั้นจะได้กินไม่อั้นได้ใส่ชุดสวยๆสินะ น่าสนใจฉันจะพลาดไม่ได้เด็ดขาด ชอบมาดูไม่อาย ไฟยา ไม่ได้ผล
พลังนั่นทำอะไรข้าไม่ได้หรอก เอานี้ไปกิน
สีแดงฉานคือโลหิตภายในกายข้าขอร่ายมนต์คาถาณบัดนี้ ในนามของผู้ขมังเวทที่ยิ่งใหญ่ เวทแห่งความมืดมิดแห่งข้าด้วยพลังแห่งความศรัทธาจงบันดาลให้เกิดเปลวเพลิงเผาผลาญสิ่งชั่วร้ายที่อยู่ข้างหน้าให้หมดสิ้น มาคุสเล กินห้าสิบโกของฉัน เฟอร์รี่ช่วยด้วย
ซึ่งกอร์ดอนฟรีแมนเป็นหนึ่งในนักวิจัยชุดทีมฮาซาร์ดซึ่งมีหน้าที่ไปสำรวจเซน และในวันที่เขาจะต้องไปทำการสำรวจอย่างทุกครั้ง แต่แล้วก็ได้เกิดเหตุการณ์เครื่องย้ายมวลสารทำงานผิดพลาด จนเกิดการระเบิดขึ้นโดยรอบสถาบันวิจัย และทำให้เกิดประตูมิติระหว่างสองโลกขึ้นมา กอร์ดอน นายยังไม่ตาย ขอบคุณพระเจ้าที่ชุดนั่นช่วยชีวิตนายเอาไว้ ฉันกลัวว่าถ้าเคลื่อนย้ายเขาอาจจะทำให้อาการแย่ลง ได้โปรดช่วยรีบกลับที่ศูนย์หลักด้านบนและขอความช่วยเหลือ และบอกด้วยว่าพวกเราติดอยู่ข้างล่างนี่ และฉันเชื่อว่าคนอื่นๆที่เหลือยินดีที่จะช่วยนาย กอร์ดอน ให้ตายเถอะโคตรดีใจที่ได้เจอนาย ไอ้พวกนี้มันตัวห่าอะไรกันวะ แล้วทำไมมันถึงใส่ชุดนักวิทยาศาสตร์ เอาละฉันจะลองพยายามโทรขอความช่วยเหลือดู ส่วนนายก็หาทางไปที่ห้องสำนักงานแอดมินด้านบนให้ได้ล่ะ มันต้องมีสักคนแหละที่ช่วยแก้ปัญหาพวกนี้ได้
ช่างน่าสมเพชสิ้นดี ข้าอีเดีย แม่มดชั่วร้าย สังหารคนทรยศเดสโมเล่มาแล้วนักต่อนนัก ว่าคนที่จะปกครองอาณาจักรเกาบาเดียคนต่อไป ก็คือข้า <laughs> ถึงเวลาสิ้นสุดลงแล้ว
นี่เจ้าเป็นใคร ทำไม ทำไมพลังข้าถึงค่อยๆหมดไป
ถ้าอยากรู้ ก็ไปถามสาวยาคูดูสิ
ขอบคุณชายคนนี้และต่อยเซมเบ้ที่ทำให้ชีวิตในวัยเด็กผมมีค่า
พลังบอลเกงกี
ทุกคน ทุกคนพูดพร้อมกันนะพลังที่เต่าสถานฟ้านะครับเอาพร้อม หนึ่งสองสาม
คือ เต่า สถานฟ้า ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับของขวัญนะครับ